สวัสดีครับวันนี้อิคคิวกินอะไรนะครับก็จะพาทุกคนมาที่สมาคมแต้จิ๋วครับแต่เราไม่ได้พามากินที่นี่นะเราจะพาทุกคนมาจอดรถที่นี่ครับแล้วก็จะหาของกินแถวนี้เพราะว่าแถวนี้คือเซ็นต์หลุยส์แต่ว่าที่เซ็นต์หลุยส์เนี่ยผมมีโอกาสได้มาทำธุระแถวนี้บ่อยๆก็เลยมีร้านประจำเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาชื่อร้านว่าเจ้าหลง จริงๆแล้วมีสาขาแรกอยู่ที่สะพานสองครับก็คือว่าถ้าใครนึกสะพานสองไม่ออกอาจจะไม่ใช่คนในพื้นที่นะก็คือถ้าคุณลงทางด่วนถนนจันทร์มานะครับสี่แยกเนี่ยเลี้ยวซ้ายมาจะอยู่หัวมุมด้านขวามือนะเป็นสาขาแรกสาขาที่สองจะอยู่ที่บางรักครับส่วนสาขาที่เราจะพากันไปวันนี้คือสาขาที่สามครับ เดี๋ยวพวกเรามาดูกันนะครับว่าทุกคนก็จริงๆสามารถที่จะมาจอดที่สมาคมแต้จิ๋วได้นะครับพอจอดที่สมาคมแต้จิ๋วเสร็จแล้วก็เดินเลียบซ้ายไปเรื่อยๆแล้วไปดูกันนะครับว่าเจ้าหลงสาขาสามหน้าตาจะเป็นยังไงไปดูกันครับ จอดรถที่นี่นะแล้วก็ เดินเลียบซ้ายไปแล้วก็ข้ามถนนครับ ครับเดินเลียบซ้ายมาเรื่อยๆนะครับร้านเนี่ยจะอยู่ทางขวามือนะครับก็เลยร้านเตี๋ยบูชเชอร์มาหน่อยนะครับเอ่อตรงมาที่แถวศาลเจ้าเลยนะครับก็คือถ้าเกิดเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าจอดที่สมาคมแต้จิ๋วแล้วก็เดินตรงมาเลียบซ้ายมาเรื่อยๆแล้วก็ร้านจะอยู่ทางขวามือนะครับ เดี๋ยวเราข้ามถนนกัน ก็ข้ามถนนมาฝั่งนี้ ร้านก็จะอยู่ที่นี่นะครับเจ้าหลงลูกชิ้นปลานี่ก็เอ่อมาแล้วนะครับชามแรกเลยที่ผมสั่งคือก๋วยจั๊บนะครับ นี่ก๋วยจั๊บนี่ก็คือเป็นเป็นเมนูที่รู้สึกว่าเออค่อนข้างที่จะอร่อยมากๆเอ่อนี่คือบะหมี่แห้งนะบะหมี่แห้งเขาก็ค่อนข้างที่จะดูน่ากินพอสมควรเลย แล้วก็นี่ลูกชิ้นกุ้งนะครับ ลูกชิ้นกุ้งหน้าตาเป็นนี้ลูกชิ้นกุ้งลวกจิ้มนะครับ ขอเส้นเล็กโฟแห้งอีกชามหนึ่งครับ เดี๋ยวเราชิม เราเริ่มต้นที่ ก๋วยจั๊บก่อนนะครับก๋วยจั๊บนี่คือ ที่ผมที่ผมชอบเลยคือน้ำซุปนะ อืมแล้วก็วัตถุดิบเครื่องในอะไรเงี้ยอืมอร่อย แล้วก็ตัวอันนี้ก็ หมูกรอบเขาก็เหมือนแบบหนังกรอบด้วยนะ อืม ได้ยินเสียงไหม อืม อืม เส้นเขาอร่อยดี เออ คือสาเหตุที่ผมมากินร้านนี้เพราะว่าจริงๆแล้ว ผมเคยมาทำธุระแถวนี้บ่อย แล้ว ในบรรดา อาหารที่ขึ้นชื่อว่าแถวเซ็นต์หลุยส์อาหารของกินเยอะใช่ไหม นี่เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมรู้สึกว่า อืม ห้ามพลาด คือเป็นร้านเล็กๆอ่ะแต่ว่า อร่อยอ่ะ แต่ผมว่าทีเด็ดของเขาไม่ใช่หวยจับนะ ทีเด็ดของเขาคือ ลูกชิ้นกุ้ง พวกบะหมี่ลูกชิ้น ดูดิเลือดชิ้นโตๆเลย ใครชอบกินลูกชิ้นกุ้ง เนี่ย อืม น่ะ ชิ้นถ้วย ลูกชิ้นกุ้ง อร่อยมาก จิ้มนิดหน่อย 好节目。
这件事加这个，加这个。
อันนี้หอเจ๊มั้ง 我มากินเพราะชามเนี้ย ต่อไปก็ บะหมี่ครับขอบคุณครับ เย็นตาโฟแห้งเขาก็น่ากิน เครื่องเยอะด้วย ลูกชงลูกชิ้นเต็มพิกัด เดี๋ยวลองบะหมี่แห้งให้ดู เส้นบะหมี่เขาก็อร่อยนะแบบ เป็นบะหมี่แบบ ผมว่าเขากำลังดีอ่ะแล้วก็รสชาติแบบอร่อยแบบในตัวไม่ต้องปรุงเลยอะ รสชาติเขามีความอร่อยอยู่แล้ว ขอเส้นใหญ่น้ำใสครับ
เส้นใหญ่น้ำสองชาม
โอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็อร่อย ว่าอีแกน้ำจิ้มอะอร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ด เปรี้ยวนำ รสชาติจัดจ้าน อืม ต่อไปเย็นตาโฟ ให้ดู ผมเป็นคนชอบกินเส้นเล็กนะแบบ กินแบบเย็นตาโฟกินอะไรอย่างเงี้ย ร้อนเหงื่อแตกเลย หยิบทิชชู่นะ อร่อยมากคนแถวนี้รู้จักร้านนี้หมดแบบ เรารู้กันว่าแบบร้านนี้คือใช้ได้เลย
ใหญ่น้ำ ของอาม่าหรือเปล่าคะ
ของผมครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อืม เส้นเหนียวหนึบ คือ ผมว่า ร้านนี้เขาลวกลวกกันแบบลวกกำลังพอดี อืม อืม อร่อยมาก ผักบุ้งกรอบ เย็นตาโฟรสชาติดี อืม อร่อยจริงให้ตายเถอะ ถ้าจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวนะผมแนะนำเลย หรือใครมีร้าน หรือใครมีร้านก๋วยเตี๋ยวในดวงใจอ่ะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับอยากรู้จะได้ไปลอง ฝากกด subscribe ช่องวันนี้อิคคิวกินอะไรด้วย นี่เลยแล้วเราก็จิ้มซีฟู้ดแบบนี้ อืม เมื่อกี้จะเห็นว่าผมกิน ผักบุ้งหมดแล้วนะแต่ว่า เมื่อกี้ที่กินถั่วงอกอะ ผมเหลือถั่วงอกไว้เต็มเลยคือผมเป็นคนที่กินถั่วงอกน้อย แต่ก็กินบ้างนะ ลองน้ำใสดูครับ นี่เส้นใหญ่ นี่ รสชาติคือก๋วยเตี๋ยวที่ดีอะนะทุกคน คือมันไม่ต้องปรุงรสชาติเลย คือถ้าคุณเป็นคนที่กินแบบปรุงอันเนี้ยเป็น preference อยู่แล้วอะไรเงี้ยเข้าใจได้ เพราะว่าคุณอาจจะติดรสชาติที่คุณต้องการอะไรเงี้ย แต่ว่า ผมเป็นคนที่กินก๋วยเตี๋ยวไม่ปรุงมาสักพักแล้ว นานแล้วประมาณ สองสามปีแล้วเนี่ย อ๋อ น้ำหูน้ำตาไหลเลยครับ อร่อยมาก คือผมเป็นคนที่ไม่กินแบบไม่ปรุงมานะ มานานมากแล้ว อืม น้ำซุปเขาอร่อยอยู่แล้วอะ แล้วเราก็ได้รสชาติความหวานของเส้นอะไรเงี้ย อืม อร่อยจริง ที่แนะนำเลยนะ ลูกชิ้นกุ้ง บะหมี่แห้ง เส้นใหญ่น้ำอะไรเงี้ย หรือว่า ใครชอบกินเส้นใหญ่น้ำไม่ผิดหวัง น้ำซุปอร่อยมาก แนะนำเลย ขออนุญาต กัดลูกชิ้นกุ้งให้ดูข้างในครึ่งหนึ่ง แน่นมาก อร่อยมาก คือเนี่ยที่บอกอันนี้ คือเขามีกากหมูมาให้ด้วยอะไรเงี้ย แล้วกินกับแบบลูกชิ้นกุ้งจิ้ม
บ้านข่าวบ้านแล้วก็แม่เสีย
เนี่ย
ขอลางาน ไม่ให้ ก็บอกว่า เออแม่
ช่ำๆ
ขอแบบจาก ใช่ไหมบอกแม่เสีย ขอลางาน
แต่ว่าร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ผมมากินประจำนะครับ ก็ยังไงก็ฝากช่องวันนี้อิคิวกินอะไรไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับก๋วยเตี๋ยวที่คุณชอบเอ่อร้านไหนที่คุณรู้สึกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยสำหรับคุณนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปลองสำหรับวันนี้ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ